The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ผมขอเริ่มต้นจากมันเป็นงี้ได้ไง อืม คือ คุณย่าของผมเนี่ยท่านมีวิชาปัดลมฝนไปทางอื่นได้ ผมเนี่ยเห็นจะๆมากับตาตัวเอง ลมพายุฝนตั้งเขามืดมืดมาที่บ้าน บรรยากาศน่ากลัวมาก คุณย่า จะนำผ้ามาท่องคาถา แล้วก็ ปัดผ้าไป พอปัดผ้าไปทางไหนลมฝนก็จะเปลี่ยนทิศไปในทางนั้น จนหมดเกลี้ยงเลย อืม นอกจากนี้ท่านยังมีวิชา Amazing วิทยา อืม <laughs> รักษาต้อกระจกด้วยวิธี ให้คนที่เป็นตาต้อ <laughs> ตาต้อ นั่งบนครก อืม <laughs> แล้วนำกะลามาครอบเบ้าตาเขาไว้ หยิบเนื้อ ปลาเค็มขึ้นมา อืม <laughs> ท่องคาถา ตัดต้อต้อหาย ตัดหวายหวายก็ขาด ตาสายตัดสายไฟฟ้าฟาด ขาดแล้วต้อเอ้ย จบคำก็ฟันฉับไปที่เนื้อ ปลาเค็มนั้น ไปที่กะลา ปรากฏว่า โรคตาต้อหายทันที ท่านยังเป็นหมอตำแยมือโปร <laughs> ทำคลอดทารกให้ลืมตาดูโลกมาแล้วนับร้อยชีวิต มีฉายาว่าหมอตำแยมือสะอาดอืม ก็เพราะมือท่านไม่เคยเปื้อนเลือดขณะทำคลอดเลย เพราะ ท่านจะเป็นคนสั่งการให้คนอื่นทำ <laughs> ผมเองก็เกิดมาด้วยฝีมือคุณย่า ท่านเอ็นดูผมมากปรารถนาจะถ่ายทอดวิทยายุทธวิชาทั้งหมดให้กับผม แต่ผมเซโน เป็นผลให้วิชาเหล่านี้สูญหายไปพร้อมกับชีวิตของหญิงชราวัยเก้าสิบสี่ปี พ่อแม่ผมทำนาประเภท หลังสู่ฟ้าหน้าจมดิน คือยิ่งทำยิ่ง จน จนลงไปเรื่อยๆแล้วลูกห้าคนก็มีชีวิตอยู่อย่างลำบากที่จังหวัดสงขลา จึงเปลี่ยนจากทำนามา เลี้ยงหมู <laughs> ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จมีหนี้สินท่วมหัวกว่าสองล้านบาทโอ้โห กระทั่งผมโต ยังต้องคอยตามใช้หนี้ท่านเรื่อยๆอืม ตัวผมเป็นคนลูกคนสุดท้อง พอผมเจริญวัยอายุได้แปดขวบ คำถามว่าทำไมทำไมผุดขึ้นมาเต็มหัวไปหมดเลย ทำไมเด็กบ้านอื่นได้ไปเล่น ทำไมผมต้องช่วยทำงานบ้าน ทำไมบ้านผมจึงต้องยากจน ก็ทำไมมีเงินก็ต้องยากจนนะ ทั้งที่ขยันกว่าคนอื่น ทำไมความรู้ความสามารถแต่ละคนไม่เท่ากัน แล้วทำไมคนเราจึงต่างกัน แล้วก็มีคำแนะนำมาว่าต้องเรียนหนังสือจบสูงๆเท่านั้นจึงจะรู้คำตอบนี้ได้ คำบอกนั้นเป็นแรงขับเคลื่อนให้เด็กป ห้า คิดหาหนทางที่จะพลิกดินตะกายสู่ดวงดาวอืม ไปเรียนต่อถึงศูนย์กลางการศึกษาคือกรุงเทพ คนสงขลานี่ เองเนาะ แต่พ่อแม่ไม่อนุญาตเพราะไม่มีเงิน แล้วก็ยังเล็กอยู่ ผมก็หาช่องทางไปอยู่กับหลวงลุง ซึ่งเป็นญาติที่วัดย่าน นนทบุรีจนได้ แต่ว่าอยู่ได้ปีเดียวท่านก็มีอันต้องย้ายไปเป็นเจ้าอาวาสที่พัทลุง <laughs> ไปเมืองลุงเนี่ย เป็นเหตุให้ผมต้องกลับไปด้วย หมดสิทธิ์อยู่กรุงเทพ การเรียนของผมที่พัทลุงบางช่วงต้องเดินทางไปกลับวันละหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตร ที่แยกคือย้ายไปอยู่คนโน้นทีคนนั้นที มากกว่าสามสิบครั้ง แต่ผมก็สามารถร่ำเรียนจนจบปวช และสอบติดที่สถาบันพระจอมเกล้าพระนครเหนือ กรุงเทพ ผมเลิกเรียนภาคค่ำ เพื่อจะทำงานหาเงินเป็นค่าเช่าห้องค่าเล่าเรียน เรียนจบหัวใจก็สั่งลุยได้ทำงานที่บริษัทที่ ดังมากเลย อยู่คอมอืม วันหยุดเสาร์ที่จะหาซื้อเสื้อผ้าแถวสำเพ็ง โบเบไปเปิดร้านขายที่ภาคใต้ จ้างคนดูแลร้านภายในสามเดือนร้านของผมก็มีชื่อดังที่สุดในสงขลา ผมยังอุตสาหะ ทำงานไปด้วยเรียนต่อไปด้วย เหนื่อยมาก พอเรียนจบผมจึงได้ออกจากงานด้วยความมั่นใจที่จะทำในสิ่งที่แตกต่างและโดดเด่นกว่า ด้วยความคิดสร้างสรรค์ ผมยังเปิดโรงเรียนกวดวิชานักเรียนสายอาชีวะเพื่อสอบเข้าคณะวิศวะ ช่วงนั้นสถาบันกวดวิชาหลายแห่งล้วนเปิดสอนแต่นักเรียนสายสามัญ โอกาสทองจะเป็นของผมแล้ว ผมเปิดสอนที่หาดใหญ่เป็นแห่งแรกในประเทศไทย ด้วยความสามารถในการถ่ายทอดเทคนิค เด็กจึงแห่มาเรียนกันกว่าสามร้อยคน จนต้องเตรียมขยายสาขา แต่ทว่าทีมงานซึ่งเป็นรุ่นพี่แยกตัวไปเปิด โรงเรียนแข่งกับผม ผมสะดุ้งเฮือกเล็กๆไม่มีทางยอมแพ้หาทีมงานใหม่ขยายสาขาไปทั่วประเทศสิบห้าแห่งเห็นไหมจ๊ะ รุ่นพี่คนนั้นสร้างแรงบันดาลใจให้ มีสถิติการรับสมัครสูงสุดแปดร้อยคนต่อครั้ง ทำให้ผมทำให้ผมเป็นโรคหอบ อืม หอบทรัพย์ทันที ความรุ่งเรืองอยู่กับชีวิตผมได้สองปีก็ต้องสะดุดอีกครั้งหนึ่ง คือ ทีมงานดังแล้วก็แยกวงอีก แต่ด้วยหัวใจที่ไม่แพ้ผมกลับมาคิดใหม่ทำใหม่ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา ทำไมเราถึงไม่สำเร็จเหมือนคนอื่น ทำไมเราถึงแตกต่างจากคนที่สำเร็จ แล้วผมก็เริ่มกลับไปเรียนต่อปริญญาโทอีกครั้งหนึ่ง แต่หลักสูตรก็ยังไม่ตรงใจนักเพิ่นได้ยินข่าวหลักสูตรการพูดขึ้นมา อ๋อเป็นนักพูดนี่เนอะ ผมคิดว่าน่าจะเรียนไปก่อนผมจึงเลือกเรียนศิลปะการพูดที่สถาบันแห่งหนึ่ง แต่พอเรียนจบอาจารย์ที่สอนท่านก็เสียชีวิตพอดี ท่านคงเห็นว่าผมพูดเก่งแล้ว ท่านก็เลยไปเลยหมดหน้าที่ท่าน สถาบันยังเชิญให้ผมไปเป็นอาจารย์สอนแทน อบรมอยู่พักหนึ่งก็มีลูกศิษย์ที่เป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ท่านมาเรียนเพื่อหาวิทยากรไปอบรมข้าราชการในสำนัก พระราชวังแล้วท่านก็มาเชิญผมไปอบรม ผมจึงเริ่มค้นหาหลักสูตรพัฒนาคนเพิ่มเติม โดยได้เดินทางไปเรียนรู้หลักสูตรต่างๆยังต่างประเทศ ผมคิดว่ามันใกล้จะได้รับคำตอบแล้วว่าทำอย่างไรจะก๊อปปี้ความสำเร็จของคนได้ ทะเลงความเปลี่ยนแปลงของชีวิตอืม สมเป็นนักพูดเลยนะ กระต่ายผมดันดนไปศึกษาการทำงานของสมอง พยายามเรียนรู้ว่าสมองทำงานอย่างไรเพื่อจะหาทางก๊อปปี้สมองคน แต่เมื่อเรียนรู้ต่อไปผมก็พบว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่การพัฒนาคน ไม่ใช่แค่ที่กายกับสมอง แต่ต้องลงไปถึงเรื่องจิต ผมได้เรียนรู้แนวคิดของที่ปรึกษาทางด้านจิต <laughs> ของประธานาธิบดีจอร์จบุช <laughs> และวิทยากรระดับโลกอีกหลายท่าน รับรู้แนวคิด การโปรแกรมความสำเร็จให้จิตมากมาย เช่นเปิดเพลงสอนให้ทำใจสงบ และนึกจินตนาการว่าตนประสบความสำเร็จแล้ว คล้ายๆการอธิษฐานเป็นต้น ไม่ได้หลักสูตรใดมาก็นำมาอบรม ทำให้มีผู้มองเห็นแวว ชวนไปเป็นที่ปรึกษา และกรรมาธิการหลายตำแหน่งในรัฐสภาอืม แล้วก็เกิดแนวคิดว่าถ้าเรามีอำนาจอืมไปกันใหญ่แล้วนี่ งานพัฒนาคนของเราจะไม่มีสะดุด นั่นคือผมต้องเป็นนายกรัฐมนตรีซะเอง แต่แล้วก็เปลี่ยนใจไปเห็นว่านายกนั้นเป็นก็ได้ชั่วคราว แต่งานพัฒนาคนจะต้องทำต่อเนื่อง จึงย้อนกลับมาเปิดศูนย์อบรมคนชื่อหลักสูตร Leadership Within และฝึกผู้ประกอบการ โดยร่วมมือกับอดีตผู้บริหารบริษัทฟิลิปจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งซื้อหลักสูตร มาเป็นล้านจะเปิดอบรมในประเทศไทย เพราะเห็นตัวอย่างจากสิงคโปร์มีคนไปเปิดและประสบความสำเร็จอย่างงาม แต่พอมาเปิดจริงในประเทศไทยกลับไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษ จนผู้บริหารชาวเนเธอร์แลนด์ถอนตัวกลับไป ผมจึงนำมา หลักสูตรมาแปลเป็นภาษาไทยและเปิดอบรมต่อ มีผู้มาเรียนบ้างแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ผมจึงเริ่มสงสัยว่าอะไรกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จอ้าว จนต่อมากระทั่งวันหนึ่ง มีผู้นำบุญกลุ่มหนึ่งได้มาอบรมกับผมทั้งครอบครัว เขาได้ฟังผมพูดเรื่องกายสมองจิตและศีลสมาธิปัญญา เขาจึงอยู่รอ คอยเพื่อจะคุยกับผม แล้วก็ชวนผมมาศึกษาต่อ มาฝึกสมาธิที่วัดพระธรรมกาย ผมจึงได้มาวัดพระธรรมกาย ได้มาฝึกสมาธิชมมหาธรรมกายเจดีย์สถานที่รวมคนจำนวนล้านทำให้เข้าใจวัดมากขึ้น และคิดจะช่วยที่นี่ทำวัดให้เป็นโรงเรียนวิถีพุทธเบ้าหลอมมนุษย์แห่งอนาคต ผมได้ดูประวัติคุณยายพอเห็นภาพคุณยายผมรู้สึกคุ้นมากและซึ้งจนน้ำตาไหล อยากจะช่วยท่าน พลันก็มีเสียงคุณยายดังขึ้นมาในจิตว่า ถึงเวลาแล้วไปช่วยหลวงพ่อ หลวงพ่อรออยู่ ผมงง แต่ก็แต่งตัวขับรถไปวัดทันที เมื่อไปถึงก็ได้พบหลวงพ่อจริงๆผมกราบนมัสการหลวงพ่อว่าคุณยายให้มาช่วยหลวงพ่อครับ หลวงพ่อการอนุโมทนาผมก็ได้ติดจานดาวธรรมขึ้นแล้วก็ขึ้นพนาวัดนั่งสมาธิจนเห็นองค์พระ และคำตอบจากคำถามมากมายทั้งชีวิตก็บังเกิดขึ้นราวดอกบัวบานสะพรั่ง บุญบุญนั่นเองคือเบื้องหลังชีวิตทุกชีวิตกรรมจัดสรรที่เป็นไม่มีใครสามารถก๊อปปี้ใครให้เหมือนใครได้ถ้าไม่มีบุญรองรับ นี่ สุดยอดเลยนะ คำถาม คุณย่าใช้ผ้าบกและฝนและใช้เนื้อตัดกะลารักษาต้อได้อย่างไร ทำไมท่านเป็นหมอตำแยแต่กลับรักความสะอาดมากไม่ยอมให้มือเปื้อนเลือดเลย ซึ่งขัดกับอาชีพพอสมควรท่านตายแล้วไปไหนครับ เหตุใดคุณพ่อคุณแม่จึงลำบากมีหนี้สินชั่วชีวิต การที่ผมช่วยท่านใช้หนี้ จะทำให้ต่อไปผมไม่เป็นหนี้ไหมครับ เหตุใดตอนที่ผมเรียนผมต้องย้ายที่อยู่ถึงสามสิบครั้ง ผมยังมีกรรมที่ต้องย้ายบ้านที่อยู่ปัจจุบันอีกหรือไม่ ชักแหย่งเหมือนกัน เหตุใดผมยังเป็นคนคิดใหญ่ทำใหญ่คิดทำเล็กไม่เป็น แต่ว่าเมื่อประสบความสำเร็จช่วงหนึ่งจะมีอุปสรรคทำให้แตกแยกไม่อาจรวมทีมได้ แม้ปัจจุบันการจะช่วยวัดและรวมคนมาวัดก็พบอุปสรรคคล้ายๆกัน ไม่อาจรวมได้เป็นเพราะวิบากกรรมหรือวิบากมารหรือว่าวิบากมัน มาขัดขวางการสร้างบารมีของผมครับ <laughs> เหตุใดผมยังมีมิตรเป็นผู้ใหญ่อายุมากกว่าคอยสนับสนุนผมทั้งหมด ในขณะที่อายุใกล้ๆกันกลับคอยขัดแย้ง เออ และพอได้เงินก้อนใหญ่มา เงินนั้นก็กระจายหายไปหมดอย่างรวดเร็ว ผมจะหลุดพ้นจากภาระการเงินไปรอดไปโลดได้อย่างไรครับ การที่ผมสอนคนให้ทำใจสงบแล้วนึกจินตนาการถึงความสำเร็จที่ต้องการ เป็นเหมือนกับการอธิษฐานจิตให้ประสบความสำเร็จหรือไม่ การอธิษฐานจิตให้บังเกิดผลอย่างให้ให้บังเกิดผลอย่างรวดเร็วนั้นจะต้องอธิษฐานอย่างไร เคยได้ยินบางคนที่ทำบุญทุกบุญและอธิษฐานทุกวัน ให้พบแต่ให้พบปะแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่พึงปรารถนา แต่กลับเจอสิ่งตรงกันข้ามนำมาเป็นเพราะเหตุใดล่ะครับ เหตุใดผมยังมีแนวคิดอยากพัฒนาคนให้เหมือนกันอย่างมาก จนถึงกับคิดจะก๊อปปี้ความสำเร็จไปใส่ให้กันเลยทีเดียวครับ แต่สุดท้ายก็ได้รู้ว่าทำไม่ได้เลยถ้าปราศจากบุญ การที่ผมมีคำถามอยู่ในใจให้คอยหาคำตอบอยู่ตลอดมาเป็นเพราะว่าผมมีภารกิจอะไรในชาติก่อนหรือไม่ครับ ก่อนชาตินี้ผมมาจากไหน มีหน้าที่อะไรในงานพระพุทธศาสนา ทำไมเมื่อเห็นคุณยายอาจารย์แล้วน้ำตาไหลครับ ผมตั้งใจจะบวชเมื่ออายุสี่สิบปี จะมีกำลังบุญพอหรือไม่ครับ เอ้า ลูกทั้งสองผมมักจะบอกว่าเขามาจากดุสิตบุรี จริงๆแล้วเขามาจากไหนครับมีหน้าที่อะไรบ้างเขามีบุญบวชหรือไม่ครับอืม หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจา คุณย่าใช้ผ้าโบกไล่ฝนใช้เนื้อตัดกะลารักษาต้อได้เพราะ คุณย่ามีวิชาของวิทยาธร เมื่อท่านร่ายเวทคาถาคม ก็จะทำให้อาจารย์แต่ละสาขาวิชา ที่ท่านดูแลวิชานั้นๆให้ศักดิ์สิทธิ์ ได้มาช่วยร่ายเวทบันดาลให้เกิดขึ้น อีกทั้งคุณย่าก็มีบุญทางด้านนี้ด้วยจ้ะ ถ้าเป็นหมอตำแยที่รักษาความสะอาดมากไม่ยอมให้มือเปื้อนเลือดเลย ซึ่งปกติอาชีพนี้มือจะต้องเปื้อนเลือดเพราะ เป็นอัธยาศัยอัธยาศัยส่วนตัวของท่านที่รักความสะอาดไม่ใช่หลักวิชาของวิทยาธรจ้ะ ตายแล้วก็ไปเป็นวิทยาธรหญิงชั้นดีอยู่ในป่าหิมพานต์จ้า ตอนนี้ท่านก็กำลังเรียนวิชา แล้วก็ลองวิชาไปเรื่อยๆกับอาจารย์วิทยาธรของท่าน กำลังเรียนทีเดียวตอนนี้ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้ท่านมีบารมีเพิ่มขึ้น แต่ท่านก็เอาบารมีเนี่ยไปเรียนวิชาของท่านเพิ่มเติมความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นจ้ะ เพิ่มเติมความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไปตามรักษาวิชาเด้อ คุณพ่อแม่ลำบากมีหนี้สินตลอดชีวิตเพราะ ในอดีตท่านทำทานมาน้อยอีกทั้งมักจะชอบขอยืมเงินคน และไม่ยอมคืนเจ้าหนี้ ก็กับปัจจุบันไม่ค่อยประมาณในการใช้ทรัพย์ไม่ค่อยวางแผนในการใช้ทรัพย์จ้ะจึงเป็นหนี้ตลอดชีวิต การที่ลูกได้ช่วยท่านใช้หนี้นั้นก็ถือว่าเป็นการตอบแทนคุณบิดามารดา บุญนี้ก็จะมีส่วนในการที่จะทำให้เราไม่เป็นหนี้สิน แต่ลูกก็ต้องดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทนะจ๊ะ ลูกต้องย้ายที่อยู่ถึงสามสิบครั้งเพราะเป็นช่วงของกรรมตระหนี่ในอดีต ได้มาส่งผลทำให้ชีวิตลำบากและต้องย้ายที่อยู่ อีกทั้งเวลาญาติมาน่ะในชาตินั้นน่ะ มาขออยู่อาศัยด้วยกับปฏิเสธที่จะช่วยเหลือให้เขาอยู่ด้วย ทั้งๆที่ตัวเองช่วยได้แต่ก็ไม่ช่วย วิบากกรรมดังกล่าวเบาบางลงไปแล้วให้สั่งสมบุญทุกบุญให้มากๆจะได้พ้นจากวิบากกรรมนี้นะจ๊ะ ลูกเป็นคนคิดใหญ่คิดเล็กไม่เป็นเพราะ ติดนิสัยอย่างนี้ข้ามชาติมาตอนที่ได้มาทำบุญกับหมู่คณะ แล้วก็อธิษฐานจิตให้เป็นคนคิดใหญ่ทำใหญ่จะได้คิดเล็กเลยจ้ะ เพราะหมู่คณะนี่ก็ชอบคิดใหญ่ๆกัน คิดเล็กไม่เป็น คิดใหญ่ไปเลย พอประสบความสำเร็จช่วงหนึ่งก็จะมีอุปสรรคทำให้แตกแยกกัน ไม่อาจจะรวมเป็นทีมได้ แม้จะรวมคนมาวัดเป็นทีมมาวัดก็มีอุปสรรคคล้ายกันเพราะ กรรมในอดีตก็เคยทำอย่างนี้เช่นเดียวกันคือ เมื่อลูกไปร่วมงานกับคนอื่นเป็นทีม จนประสบความสำเร็จแล้ว ลูกก็มักจะแยกตัวออกมาตั้งทีมใหม่ ก็ให้นึกว่ามันเป็นธรรมดาของโลกเขาก็อยากเป็นตัวของเขาเองเนี่ยอย่าได้ไปทุกข์ใจไปเลยจ้ะ ให้ถือว่าเราได้สร้างคนที่มีความสามารถขึ้นมาในโลกใบนี้ อีกทั้งให้โลกมีสังหวัตถุสี่ให้ครบถ้วนนะ เพื่อผูกใจทีมงานเอาไว้ นะจ๊ะแล้วก็ให้สร้างระบบในการทดแทนคนที่จากไปด้วยจ้ะ ลูกมักมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนแต่ถ้าอายุใกล้ๆกันมักจะคอยขัดแย้งกันเพราะ ตัวลูกเองนะเป็นคนมั่นใจในตนเองสูง จนบางครั้งไม่ค่อยรับฟังความเห็นของคนรุ่นเดียวกันจ้ะ แต่ลูกจะเป็นคนคุยเก่งนำเหนอเก่ง จึงทำให้ผู้ใหญ่ชอบจ้ะ พอได้เงินก้อนใหญ่มาก็อยู่ชั่วคราวให้มีเหตุกระจัดกระจายไปเพราะ กำลังทานบารมีในอดีตไปอยู่ในระดับหนึ่ง เมื่อไปทำงานที่ใหญ่กว่ากำลังบุญจึงไม่อาจรองรับสมบัติใหญ่ได้จ้ะ นี่เป็นเรื่องสำคัญนะจ๊ะ ต้องมีบุญรองรับ ลูกคิดใหญ่ได้แต่ต้องวางแผนค่อยๆโตไปตามลำดับ เหมือนปลูกต้นไม้ใหญ่ก็ต้องใช้เวลา อย่าใจร้อนจนเกินไป อีกทั้งหมั่นสั่งสมบุญทุกบุญให้มากๆและจะไปรอดและไปโลดจ้า ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนเดี๋ยวเวลามันพลึบมันจะพลึบได้นะจ๊ะ การที่ลูกสอนคนได้ทำจิตให้สงบและนึกจินตนาการถึงความสำเร็จ ที่ต้องการกับการอธิษฐานจิตให้สำเร็จนั้นมันก็คล้ายๆกัน แต่ว่าไม่ได้เป็นอธิษฐานบารมี เพราะอธิษฐานบารมีนั้นจะต้องสั่งสมบุญให้ได้เสียก่อนแล้วจึงตั้งจิตอธิษฐานจ้ะ คือเอาบุญเป็นที่ตั้งของใจจ้ะ การอธิษฐานจิตให้ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนั้น จะต้องระลึกนึกถึงความดีที่เป็นจริงความดีอย่างต่อเนื่องไม่เคยขาดเลย เช่นเข้าวัดมาสามสิบปีแล้ว ก็ได้รักษาศีลห้าทุกวัน ในวันธรรมดา และรักษาศีลแปดในวันพระทุกวันไม่เคยขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียวเป็นต้นนั่นแหละจ้ะ จึงจะเป็นสัจจะบารมีแบบสุวรรณสามได้ คือเอาความดีที่เราทำได้จริงๆอย่างต่อเนื่องมาเป็นฐาน ในการอธิษฐานจิตจึงจะสำเร็จผลได้อย่างเร็วแรงจ้า ตามทันไหมจ๊ะ การที่บางคนทำบุญทุกบุญและอธิษฐานจิตทุกวันให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการ แต่ผลออกมากลับตรงกันข้ามเพราะ กำลังบาป มากกว่ากำลังของบุญที่ตนได้ทำอยู่ เข้าใจง่ายๆคือ ยังอยู่ในช่วงระหว่างที่บาปยังส่งผลอยู่ บาปที่เราทำข้ามชาติมา กับในปัจจุบันเนี่ย กำลังมันมีมากกว่าเขากำลังส่งผลอยู่ และบุญก็กำลังทำงานอยู่ จึงต้องรอคอยเวลาแห่งความสำเร็จ ดังนั้นอย่าท้อใจ ให้สร้างบุญต่อไป แล้วอธิษฐานจิตทุกวันจนกระทั่งสักวันหนึ่ง บุญมีกำลังมากกว่าบาปก็จะเป็นไปตามความปรารถนาของตนได้จ้ะ ตามทันไหมจ๊ะ เหตุที่ลูกมักมีความคิดอยากพัฒนาคนให้เหมือนกันอย่างมาก จนถึงกับคิดจะก๊อปปี้ความสำเร็จไปใส่กันเลยทีเดียว แต่สุดท้ายก็รู้ว่าทำไม่ได้ถ้าปราศจากบุญเพราะ ในอดีตลูกน่ะเคยบวชเป็นพระกับหมู่คณะ ได้ช่วยทำหน้าที่เผยแผ่ อยากให้คนเป็นคนดีเหมือนกัน ได้มุ่งมั่นในการที่จะปลูกฝังคุณธรรมความรู้ให้ทุกคนเพราะอยากให้ทุกคนเหมือนกัน แต่ก็ได้เพียงบางคน และก็รู้ว่า ถ้าปราศจากบุญแล้วความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นได้ยาก นิสัยนี้ติดตัวมาจ้า การที่ลูกมีคำถามอยู่ในใจตลอดเวลาเพื่อให้มีคำตอบออกมาเพราะ ลูกเป็นคนปัญญาจริตติดมาหลายชาติ โดยเฉพาะพุทธันดรที่ผ่านมา ลูกได้เป็นทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวช ต่อมาได้ออกบวชตามพระราชาภายหลังจากที่มีครอบครัวแล้ว นี่แหละจ้ะ มาบวชแล้วก็เป็นกำลังในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาจนตลอดชีวิต ได้สร้างบารมีกับหลวงปู่คุณยายและหมู่คณะมา ดังนั้นเมื่อมาเจอคุณยายจึงน้ำตาไหลจ้ะ มีผลการปฏิบัติธรรมได้กระถึงดวงใส องค์พระใสๆเอาตัวรอดกลับดุสิตบุรีได้ ชาตินี้ต้องหาทุนทรัพย์เอาไว้ให้ลูกทั้งสองคนก่อน ไม่ใช่พอฟังเสร็จอเลิศพรุ่งนี้มาบวช ต้องหาทุนทรัพย์เอาไว้ลูกทั้งสองคนก่อนนะลูกนะ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของเขาและเพื่อการศึกษาเขาและเพื่อการทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ในฐานะที่เราเป็นบุพการีเป็นพ่อ พอเสร็จภารกิจแล้วค่อยมาบวชในภายหลังจ้า ลูกทั้งสองคนมาจากที่สว่าง ลูกชายก็มีบุญบวชจ้ะส่วนลูกสาวก็เป็นกองเสบียงจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ และอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.